คืออาการปวดที่เคยเป็นก็คือดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นก็หายก็หายแล้ว
อ๋อ หายเลยเนาะ
อืม
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ประสบการณ์การทานดีบูนของคุณย่าเฟื่องศรีกันนะครับ สวัสดีครับคุณย่า
เออสวัสดี
อ่าปีนี้คุณย่าเฟื่องศรีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบค่ะ
ปีนี้เก้าสิบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่มาทานดีบูนเนี่ยมีอาการยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนก็ปวดหัวเข่าพอทานดีบูนก็รู้สึกดีขึ้น
ปวด อืมคือก่อนทานเนี่ยปวดมากลุกนั่งลำบากใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วอ่าเวลาเดินนี่เดินมันปวดไหมฮะ
เมื่อก่อนมันก็ปวดเดินไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีแรง
อืม ไม่ค่อยมีแรงด้วยแล้วเวลาที่แบบว่าต้องขึ้นชั้นสองชั้นสองนี่ขึ้นได้ไหมฮะ
ขึ้นได้แต่ปวด <chuckles>
ปวดเลยเนาะ แล้วต้องมีไม้เท้าไหมครับเมื่อก่อน
สมัยก่อนต้องใช้ไม้เท้า
ต้องใช้ไม้เท้าแล้วพอที่หลังจากที่มาเนี่ยมากินดีบูนตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
อืมรู้สึกแข็งแรงขึ้นอาการปวดที่เคยเป็นก็คือดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นก็หายก็หายแล้ว
อ๋อ หายเลยเนาะ
อืม
แล้วเวลาเดินไปไหนมาไหนสะดวก
สะดวก
อืมก็จะลุกจะนั่งก็ไม่ปวดเหมือนเมื่อก่อนละ
ไม่ปวด <chuckles>
ไม้เท้าก็ไม่ต้องใช้เนาะ
ไม่ต้องใช้
โอ้สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวคุณย่าลองลุกให้ดูหน่อยไหมครับแล้วลองเดินด้วยกันว่า เดี๋ยวนี้มันแข็งแรงแล้วเดินสะดวกสบายเลย
อืม
เนาะเดี๋ยวคุณย่าลองลุกกัน
อืมอืม
อืม ลุกแบบลุกคล่องปือเลยนะครับเนี่ย
อืม
สบายเลยเนี่ยเดินไปไหนมาไหน
อืม อืม
สบายเลยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยทางนี้ฮะเนี่ยเดินมาทางเดินทางนี้ก็ได้สบายสบาย
อืม
อืมโหเดินคล่องปือเลยฮะ อ่าพอแล้วก็ได้ครับ <laughs> เนี่ยครับก็คุณย่าอายุเก้าสิบแล้วนะครับ
อืม อืม
ลุกนั่งเห็นเลยครับว่าสบายเลยครับก็นี่นะครับตัวนี้ใครที่มีอาการปวดเข่าเหมือนคุณย่าผมแนะนำเลยครับว่าให้ลองทานดีบูนดู